กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับเราจะเล่นเกมวันนี้ก็อยู่ในเกม Roblox เล่น map Forsaken เลยนะครับทุกคน หลังจากที่เล่นไปล่าสุดก็เมื่อหลายอาทิตย์ที่แล้วโอ้โหไม่ได้กลับมาเล่นแบบนี้นานเลย แล้วก็วันนี้นะครับเราจะมาเล่นกันเป็น Elliot นะครับ เราจะมาเป็น ความผิดหวังของ Main Elliot กันนะครับพูดอย่างนี้น่าจะรู้ว่าผมเล่นโหดขนาดไหน โอเคเริ่มละ ดูสิ killer คือ จอห์นโดนะครับโอ้โห skin เท่มาก นี่ไง Elliot ผมมาแล้วซื้อ skin มา750อันนี้750เหรียญ Forsaken โอเคเรา อันนี้ทำเครื่องปั่นไฟก่อน ได้ละโอเคโอ้โหเฮ้ยมันเริ่มออกล่ามันเริ่มออกล่าแล้ว เดี๋ยวเราต้องช่วยทูไทม์คนนั้นนะครับ หนึ่ง โอเคมาทางนี้ เฮ้ยทูไทม์โอ้โห เป็นไงล่ะครับความเก่งของผม ทูไทม์รอดครับแต่เชลกี้ยังไม่รอดเลยครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพิซซ่าเชลกี้โอ้โหไม่ทันแล้วไปดีกว่า ทันไหมทันไหมทันไหมโอ้โหไม่ทัน เอ้ยโอเคเพื่อนต้องการพิซซ่าเฮ้ยมาพอดีเฮ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โห โอ้โหเดี๋ยว วิ่งก่อนวิ่งก่อน โอ้โหไล่ผมด้วยเดี๋ยวก่อนผมต้องเช็คก่อนว่ามันมาทางผมมามันมาทางผม จุกจุกโอ้โหเต็มเต็มเฮ้ยพิซซ่าพิซซ่าอีเล่ thank you กินยำยำยำ energy หมดโอ้ยใช้ rush hour ก่อน speed 3โอ้ เพื่อนกินพิซซ่าเพื่อนกินพิซซ่าเดี๋ยวจะได้ใช้ rush hour เออนั่นแหละเพื่อนไปเก็บพิซซ่ากัน เออเยี่ยมเยี่ยมโอ้โห energy ก็จะหมดจอห์นโดก็จะเข้าถึงตู้แล้วโอ้ไม่ โอ้ไม่ โอ้ อา โอ้ นี่แหละครับความโหดของผมถ้าเล่น Elliot โอเคเอาละครับเอาละครับ killer เป็นใครจอผมก็ดำนะครับมันไม่โหลดนะ โอ้ย คูคิส skin อะไรว่ามาฟิโซเออ โอ้ยผมไม่ควรทำเครื่องปั่นตรงนี้ เฮ้ยนี่ไง sense ของผมมันจับได้ว่าเพื่อน โดนตีแล้วเพื่อนก็แม่งแมวพิซซ่าโอ้โหแม่งเอ้ย โอเคเดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะชิวๆไปก่อนนะครับโอ้โหชิวไม่ได้แล้วเพลงมาแล้ว เพลงมาแล้วโอ้โหกระต่าย เพื่อนแม่งรีบตายยังวะโอ้โห ผมก็ไม่ได้เล่นโหดขนาดนั้นอะแม่งจูก็จูไม่เก่งนั่นไง เนี่ยพูดยังไม่ทันขาดคำผมก็โดนตีเนี่ย โอ้โหโหหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โอเคนะครับพอดีตอนนี้ผมได้เล่นเป็น killer เดี๋ยวก็ดูผมเล่นเป็น killer ไปกันครับ โอ้เจสันโหด มาเป็นเซิร์ฟเวอร์ละ โอ้โหยคนดีคนเดิม ตายแน่ ผมตายแน่ยังไงผมก็ไม่รอดเจอมาฟิโซคนนี้นะครับ โอ้โหยังไงต้องเล่นโหดนะ โอเค เฮ้ย เพื่อนข้างบนรอดไหมวะ รอดไม่รอดไม่รู้เหมือนกัน ผมต้องปั่นไฟให้เสร็จก่อน โอเค เพื่อน มาช่วยแล้ว โอ้โหย ผมว่าเพื่อนไม่รอดแล้วแหละ เออ แดงขนาดนั้น เหลือแค่เชลกี้กับเกสนะครับ โอ้โอ้โอ้เชลกี้ โอ้โห เรียบร้อย ตาย เกต โอ้โห โอ้โห โอ้โหใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็น เอามันเอาเกตอีก เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องช่วยเกตแล้ว ถ้าเกตมันโดนตีอะ โดนตียังวะ โดนแล้วโดนแล้ว เพื่อนไม่ยืนทำอะไรตรงนั้นน่ะ เพื่อนยืนทำอะไร เอ้า เรียบร้อย โอ้โห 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 ไฟไหม้ ไฟไหม้ครับ ไฟไหม้ฮะ โอ้โห ลงลงลง ลงครับผมลงครับ ไงก็ไม่รอดเกตโอ้โห ไป teabagging อาคิวเลอร์แทนที่จะวิ่งหนีออกมานะครับ โอ้โห เนี่ย เออ แต่ไม่หรอก มัน4 นาที ยังไงเกตก็ไม่รอดอยู่ละ ผมก็จะไม่รอดเหมือนกันนะครับ มาทางไหน มาทางนี้ โอเค โอ้โอ้วิ่งก่อน โอ้โอ้เอาไง เอาไง เอาไงโอ้โอ้โอ้จุกจุกจุก โอ้โหโดนตี อุ้ยเฮ้ย เอ้าไม่โดนได้ไงวะ มันควรโดนสิเอาช่างมันเถอะ โอ้โห speed 3แล้วนะเบอร์กันนะครับ ดีมันใช้ ability ไปแล้ว วิ่งก่อน จุกจุกจุก โอ้ย จะตาย โอ้ย โอ้ยกระต่ายไม่โดน เอาพิซซ่า เอาพิซซ่าไปกินก่อนเปล่าเอาพิซซ่าไปกินก่อน กินก่อนเฮ้ย เอาไปกินก่อนก็ได้ เดี๋ยวแบ่งกันเราอ๋อ ก็ตายละ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม โอเค บ๊ายบาย